วันนี้ล่าสุดเรื่องน้องพรก็เกี่ยวกับปืนอีกคุณผู้ชมครับวันนี้มีปฏิบัติการหาปืนแล้วนะฮะเพราะว่าคดีนี้เนี่ยทางฝั่งของกิจเดี๋ยววันนี้มันมีหลักฐานใหม่อีกบางคนบอกโหเรื่องนี้เอาจริงๆตำรวจที่ไม่จบเนี่ยไม่ใช่นักข่าวเขาไม่จบนะตำรวจกำลังจะออกหมายจับเพิ่มนะฮะแล้ววันนี้ตำรวจกำลังหาหลักฐานบางอย่างเปิดภาพปฏิบัติการค้นหาปืนในหนองน้ำหน่อยฮะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่าคดีนี้หลังจากที่น้องใหม่เนี่ยผัวน้องพรเสียชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ปืนเนี่ยมันยังหาไม่เจอเลยนะฮะคำถามคือเอาจริงภาพเนี่ยของลูกน้องของกิจเขาเนี่ยคุณผู้ชมฮะถ้าคุณผู้ชมจำได้ขอเปิดภาพโอ๊ตขึ้นมาด้วยคู่ขนานกัน โอ๊ตคือหลานของกิจคุณผู้ชมจำได้ไหมที่เขาเคลี้ยงของตรงหนองน้ำ
ค่ะ
แล้วตั้งแต่วันนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่ทางด้านคุณใหม่แกโดนฆ่าเนี่ยนะฮะ ยี่สิบเจ็ด ไม่มีใครเจอปืน วันนี้จึงเปิดปฏิบัติการค้นหาปืนนะฮะในคดีนี้ทีมงานได้วงจรปิดตอนที่โอ๊ตปาของไหมขึ้นจอมาด้วยครับ มันจะมาสัมพันธ์กับจุดนี้เนี่ยนะฮะที่เขาต้องเอานักประดาน้ำกันเข้ามาแล้วคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยมันจะมีจุดที่เขาคาดการณ์ว่าโอ๊ตเนี่ยมันเอาปืนมาทิ้งเนี่ยนะฮะ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าที่ทางนักประดาน้ำเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาลงมาที่พื้นที่ไม่เช้าหรอกเขาเรียกว่าเที่ยงแล้วโดยถามว่าจุดที่มีการค้นหาปืนวันนี้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่าสามสิบนายนะฮะร่วมกันค้นหาตรงบริเวณถนนเลียบคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิที่สมุทรปราการคลองตรงนี้จะมีความกว้างประมาณเจ็ดสิบเมตรแต่ลึกถึงเก้าเมตรและเป็นจุดสำคัญก็คือว่าที่เขาทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ของคุณใหม่
ค่ะ
คงจะจำได้ขอดูภาพนักประดาน้ำตอนลงไปในน้ำเนี่ยนะฮะ แล้ววันนี้ตอนที่ลงไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าวันนี้อากาศร้อนมากเขาต้องมีการตั้งเต็นท์เลยนี่ฮะ มันจะสัมพันธ์กันกับวินาทีที่โอ๊ตเนี่ยมันทิ้งของ คือวันนี้คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันไม่ได้จบแค่การหาปืนนะตำรวจกำลังได้คำตอบแล้วนะฮะใครร่วมกันมัดมือวันนี้คดีมันพีคตรงที่ว่า มันจะมีคนโดนเรื่องทำลายหลักฐานเพิ่มแล้ว
ค่ะ
เขาหาปืนก่อนในระหว่างที่กำลังหาปืนเนี่ยแน่นอนที่สุดนักประดาน้ำเริ่มค้นหาจากจุดพิกัดก็คือขอบใกล้กับประตูระบายน้ำแล้วก็ดำลงไปตรงถึงบริเวณกึ่งกลางของสระเนี่ยนะฮะ สุดท้ายการค้นหาครั้งนี้คุณผู้ชมครับยังคงไม่สามารถเจออะไรเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเลยจำเป็นที่จะต้องกลับมาวางแผนกันใหม่ว่าจริงๆแล้วโอ๊ตมันได้ปืนไปจริงหรือเปล่าคือโอ๊ตเนี่ยเขาคงไม่พูดมันมีแค่วงจรปิดว่าเคลี้ยงของหรือจริงๆปืนกิจเอาไปทำลายที่ไหน ล่าสุดเนี่ยเราเองเนี่ยนะฮะ ได้มีโอกาสพูดคุยกับหัวหน้านักประดาน้ำร่วมกตัญญูคุณณภัทรกลมเกลี้ยงวันนี้แกเล่าให้ฟังครับบอกว่าการค้นหาเนี่ยไปถึงกลางคลองแล้วก็จะขยับกันออกไปเรื่อยๆสุดท้ายถ้าหาไม่พบเนี่ยคือเขากำลังสงสัยว่าไงมะ เอาภาพเจ้าหน้าที่ดำน้ำขึ้นมาหน่อยก็ได้นะฮะให้เห็นแผนการเขาหน่อยเขากำลังบอกว่าเอ๊ะสมมุติถ้าเราไม่เจอปืนมันเป็นไปได้ไหมตรงนี้มันจะมีคนเนี่ยพวกตกปลา
ค่ะ
เขากำลังกังวลว่าอาจจะมีคนตกปลาเนี่ยเหมือนกับเวียนแหหรืออะไรเนี่ยเอาของกลางหรือเจอปืนไปหรือเปล่าไหนลองฟังเสียงกู้ภัยหน่อยฮะ
เหมือนยังไอ้หลังจากเกิดเหตุที่เขาขอมาครั้งแรก
ครับ
ครับ
แต่วันนั้นไม่เจอ
วันนั้นไม่เจอฮะวันนั้นมันยังเหมือนยังยังไม่ทั่วจากบริเวณเราคือจากที่ทางฝ่ายสืบสวนบอกว่าผู้ต้องหาบอกว่าโยนตรงจุดนี้เราก็ search หาไปแล้วในในในนั้นแต่วันนี้คือทางฝ่ายสืบสวนติดต่อมาอีกทีนึงได้ยืนยันจากผู้ต้องหาว่าโยนจริงๆตรงนี้
คือคือปืนใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะเป็นปืนใส่กระเป๋าแล้วโยน
เออ เออ
ก็วันนี้ก็จะเหมือนจะขยายพื้นที่การค้นหาเพิ่มออกไป
คือคือวันนี้เขาเข้าไปสอบปากคำเขาก็ยืนยันว่าตรงนี้แน่
ใช่ฮะใช่ฮะ
อ๋อก็เลย ทางตำรวจบางปะกงติดต่อไป
ใช่ครับ
เออแล้วพี่วันนี้นำกำลังมาทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
ก็น่าจะประมาณประมาณยี่สิบนายครับทั้งส่วนกลางแล้วก็ส่วนของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เออรัศมีที่เราจะจะหาเริ่มค้นหาตั้งแต่วันนี้ ตรงไหนบ้างฮะ
น่าจะเป็นจาก จุด ตรงกลางของคลองส่งน้ำนะครับแล้วก็ขยับไปทางหน้าประตูระบายน้ำ
ถึงสุดหน้าประตู
ครับ
ถ้าถ้าเกิดไม่เจอก็คือ
ก็ก็คือก็ไม่เจอก็มันก็ยังมีคือถ้ามันไม่เจอมันก็อาจจะมีใครมาเจอไปก่อนแล้วเพราะยังมีคนตกปลามีคนทอดแหตลอดเวลา
พอวันนี้พี่กู้ภัยพูดน่าสนใจหรือบางทีคนไปเจอปืนเงี้ยเขาอาจจะเอาไปขายถูกไหมฮะล่าสุดเราไปเจอคนหาปลาอยู่แถวนี้ด้วยเมย์เขาว่ายังไงบ้างอ่ะ
ค่ะ ค่ะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดนี้เนี่ยทางด้านของเขาเนี่ยก็มาทอดแหหาปลาเกือบทุกวันนะคะ
อืม
แต่ว่านอกจากคนหาปลาแถวนี้จะไม่มีคนแปลกหน้าเข้ามาเล่นหรือว่ามาหาอะไรจุดนี้ แล้วที่ผ่านมาพี่สมบัติคนหาปลาแกยืนยันเลยว่าแกไม่เคยเจอเจอปืนในจุดนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเจอปืนยังไงคนหาปลาก็ต้องแจ้งตำรวจค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีแน่นอนถ้ามีเขาเจอแล้ว
ลุงลุงทอดตั้งแต่ตรงไหนเมื่อกี้นะ
ตั้งแต่แถบนี้ผมทอดหมด
ตรงนี้หมดเลยแล้วล็อกข้างในจนไปถึงประตู
ตั้งแต่ ข้างในไม่ได้ทอด
ยังไม่นั่นเลยใช่ไหมยังไม่ได้เข้าไปแตะเลยใช่ไหม
ไม่ได้ทอด
อ๋อแต่ไม่เคยเจอนะไม่เคยทอดแหเจอปงเจอปืนเลยนะ
ไม่เคยอ่ะ ไม่เคยอ่ะ
โทรตรงโทรศัพท์เจอเคยเจอไหม
ไม่เจออะไรเลย
ไม่เจออะไรเลย
มีแต่พวกหิน ถ้าไม่มีปลาผม
เออเอาแล้วว่าช่วงที่วันมันมันมาทิ้งอะไรเห็นเห็น
ไม่เห็นผมไม่เห็นนะ
เด็กแปลกๆเข้ามานี่บ้างไหม
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเลย
เอามาโดยมากมากลางวัน
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้สุดท้ายพอไม่สามารถเจออะไรได้เนี่ยนะฮะคุณขวัญชัยหรือว่าครูโก้เป็นครูสอนดำน้ำก็บอกว่าหากช่างกิจเนี่ยนำปืนที่ก่อเหตุมาโยนคลองนี้จริงๆก็ต้องเจอปืนแล้วกำลังจะบอกว่าไงมะ คำสารภาพช่างกิจแหกตาฮะ
อืม
เหมือนกับช่างกิจกำลังแหกตาตำรวจคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่าตำรวจเนี่ยเขาเข้าไปในเรือนจำ
ค่ะ
แล้วเขาไปถามกิจเพื่อจะถามว่ากิจพรเนี่ยสั่งการหรือเปล่าคือตำรวจบอกว่าตอนนี้กิจยังไงก็ยังไม่โบยไปหาน้องพรเท่ากับว่าวันนี้พอเขาค้นกันหกชั่วโมง กู้ภัยเนี่ยบอกเลยว่าเฮ้ยหรือกิจกำลังหลอกตำรวจอีกแล้วตอนนี้ประเด็นก็คือไม่เจอเพราะกู้ภัยมั่นใจนะฮะว่าเราค้นกันหกชั่วโมงเต็มยังไงเราก็ต้องเจอแต่สุดท้ายก็ยังไม่เจอปืนแต่อย่างใดดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาเคยงมเจ้าพญามาแล้ว
อืม
เจ้าพญาเนี่ยเขาบอกสองชั่วโมงผมเจออีบ่อเนี่ยมันเล็กกว่าเจ้าพญาเยอะ แสดงว่ากิจไม่ได้พูดความจริงหรือไม่ฮะ นี่ระดับนายพลเข้าไปคุยเองเลยนะฮะ แล้วสุดท้ายปืนก็หายอีกไม่มีฮะฟังเสียงทางด้านครูโก้หน่อยฮะ
ครับผม
เราใช้เวลาร่วมๆสี่ชั่วโมงแล้วนะครับในการงมหาเราประเมินแผนยังไงฮะตั้งแต่เริ่มมาวางคนยังไงฮะ
ก็เรา เราทำเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม แล้วก็หาหาตามพื้นที่ที่เราได้กำหนดไว้เราตีกรอบในในน้ำเนี่ยให้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ให้นักดำน้ำลงไปเป็นชุดหาเป็นเป็นแนวอยู่ใน สี่เหลี่ยมที่เราทำเป็นตารางไว้สิบคูณสิบเมตร นะครับซึ่งตอนนี้เราขยายพื้นที่เป็นเป็นยี่สิบตารางเมตรแล้วเพื่อเพื่อให้กินพื้นที่มากขึ้นเพื่อเราคิดว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะ เกินหรือเลยจากตำแหน่งที่เขาแจ้งมา ครับผม
และจะประเมินยังไงต่อฮะถ้างมไปแล้วอีกสี่ชั่วโมงฟ้ามืดและไม่เจอทำยังไงฮะ
ก็เดี๋ยว ถ้าไม่เจอเดี๋ยวอาจจะต้องปรึกษาทาง
อ่ะก็คือไม่เจอ
ทาง
ค่ะ
กลับมาตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับแน่นอนที่สุดถ้ากิจแหกตางานนี้แสดงว่า เอ๊ะแล้วเราจะเชื่อได้ไหมเพราะล่าสุดคดีนี้ของใหม่มันอยู่ตรงนี้ฮะพันตำรวจเอกสุพลแสงทองผู้กำกับสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราเปิดใจกับทางช่องแปดเมื่อตอนค่ำที่ผ่านมาเข้าเรือนจำแล้วนะฮะนี่คือเรือนจำเลยนะฮะทีมงานเปิดภาพช่างกิจขึ้นมาคู่ขนานหน่อยก็ได้เพราะตอนนี้ไม่มีใครเห็นหน้าช่างกิจแล้ว
ค่ะ
นี่ท่านเพิ่งออกมาเมื่อตอนหัวค่ำแมปแมปเลยฮะเราก็ถามบอกว่าเอ๊ะท่านผู้กำกับสุดท้ายกิจเนี่ยมันพูดอะไรบ้างห้าชั่วโมง
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมครับกลายเป็นว่าหลักฐานใหม่อยู่ตรงไหนรู้ไหมฮะ หลักฐานใหม่วันนี้นอกจากปืนจะไม่เจอแล้วแต่ที่แน่ๆกิจเปิดปากแล้วฮะคำว่าเปิดปากก็คือกิจเองในส่วนประเด็นมัดมือมัดเท้าเราสอบทั้งหมดหลักฐานมีสองคนซึ่งสองคนที่ว่าเป็นใครคุณผู้ชมดูผังและลองเดาดูนะฮะแสดงว่าตำรวจเขาเก่งจริงอะ
อืม
คือก่อนหน้านี้ทุกคนปฏิเสธหมดแต่บิ๊กตำรวจอะไรเขาบอกไม่ใช่มันไม่มีทางมันโกหก
ค่ะ
กิจบอกการฮะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับกลายเป็นว่าการฮะเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยอยู่ในขณะที่มีการมัดมือแต่การยังคงปฏิเสธส่วนพฤติการในการมัดมือกิจยังไม่ได้บอกละเอียดขนาดนั้น สวยละการ นี่ฮะส่วนภาพวันนี้ตอนที่มีการค้นในน้ำ เพื่อกำลังจะหาหลักฐานเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าตอนนี้เองเนี่ยในส่วนของจุดทิ้งปืนมีรถของกิจแล้วก็โอ๊ตร่วมกันแต่โอ๊ตก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้โดยให้การเพียงว่าร่วมกันไปกับนายกิจสองคนซึ่งในคำสารภาพของโอ๊ตตำรวจได้สอบไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้มีบางส่วนไม่ตรงกันกับกิจ คุณผู้ชมอย่าลืมนะโอ๊ตเนี่ยคือตัวละครสำคัญที่ชำแหละรถหรือไม่เพราะโอ๊ตเนี่ยมันเป็นหลานแล้วโอ๊ตดันนั่งรถของใหม่
ค่ะ
ฆ่ายี่สิบเจ็ด สามสิบเอ็ดยังห่อมอเตอร์ไซค์เขาอยู่เลยแล้วประเด็นคือเขากำลังจะคลี่คลายว่าเฮ้ยการทำลายรถเนี่ยมันจะเป็นอีกข้อหาหนึ่งแล้วร่วมกันทำลายพยานหลักฐาน
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นไอ้กิจคนเดียวหรือจริงๆแล้วมันมีหลานด้วยก็คือโอ๊ตปรากฏว่ากิจดันบอกโอ๊ตร่วมชำแหละ
อืม
แต่ปรากฏเมื่อวานเรียกโอ๊ตไปสอบโอ๊ตบอกไม่มีผมไม่ได้ร่วมด้วย
ค่ะ
ไม่ตรงกันแต่ที่แน่ๆงานเข้าการแล้วฮะเรื่องมัดมือฮะฟังเสียงตำรวจฮะเมื่อตอนหัวค่ำฮะ
เออก็มีในส่วนเรื่องการทำลายพยานหลักฐานในส่วนนั้นที่ว่าเขาเอาเอาพวกรถพวกอะไรไปทำลายประมาณนั้น แล้วก็อีกข้อหาในส่วนอื่นที่ยังขาดอยู่พวกเอ่อพวกพวกเอ่ออะไรนะ หน่วงเหนี่ยวกักขังอะไรพวกนั้นก็แจ้งเพิ่มเติมเข้าไปประมาณนั้นครับ
อย่างวันนี้ค่ะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นอะไรบ้างคะของในส่วน
อ๋อก็ประเด็นเดิมที่เราสอบอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันมีรายละเอียดยังไม่เพียงพอวันนี้ก็มาเก็บรายละเอียดเท่านั้นเองแต่ว่าในส่วนลึกๆในคดีนั้นคงนั้นเดี๋ยวขอเอาไว้ในสำนวนก่อนนะครับ
ก็คือในคดีฆ่าถูกไหมครับ
ครับทั้งหมดครับ
แล้วแล้วเราสอบเพิ่มในกรณีคนมัดไหมฮะใครเป็นคนมัดเชือกอะไรยังไง
อ๋อสอบทั้งหมดครับ
อืม
สอบทั้งหมดครับ
ในการรับสารภาพ
เอ่อในในในการก็อยู่ด้วยแต่ว่าในส่วนรับปฏิเสธอะไรเดี๋ยวขอดูอีกที
แต่อยู่ขณะที่มีคนมัด
อ่ามีครับมีครับ
เขาบอกว่าเขาถูกในกิจบังคับไหมครับ
เอ่อในส่วนเดี๋ยวขอขอไว้ในสำนวนดีกว่าเนาะถามว่าวันนี้มาทำอะไรประมาณนั้นดีกว่าแต่ว่าถ้าลึกๆถ้ามันเป็นเหตุการณ์ในคดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวขอสงวนไว้นิดนึงครับ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้กิจเปิดปากแล้วนะฮะเป็นข้อมูลใหม่เปิดผังรถขึ้นมาเต็มจอครับ กิจกำลังบอกว่าการร่วมจับมัดมือมัดเท้าด้วย โอ้โห แล้วพอดูผัง อ๋อใช่แสดงว่าการนั่งประกบกับคุณใหม่เลย
ค่ะ
ในตอนที่ระหว่างอุ้มตัวคุณผู้ชมจำได้ไหมผมคงไม่ต้องทวนแล้วมั้งเมื่อวานนี้เนี่ยที่เราบอกว่าสิบหก สิบเจ็ดนาทีเนี่ยกี่นาทีนะ
ประมาณสิบหกนาทีค่ะ
สิบหกใช่ไหม
ใช่
ทีมงานมีภาพ ตอนที่รถเก๋งแดงส่งบรรดาพลพรรคในรถลง กับตอนที่รถเก๋งแดงวนอ้อมมาด้านหน้าอู่ไหมเปิดขึ้นมาประกอบกันด้วยครับสุดท้ายที่ตำรวจคาดการไม่ผิดแล้วที่เมื่อวานนี้เราวิเคราะห์ในรายการไปว่าตำรวจกำลังจับพิรุธเรื่องสิบกว่านาที เปิดภาพประกอบขึ้นมาหน่อยสิครับวงจรปิดครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางตำรวจเองเนี่ยเขากะเวลาเอาไว้แล้วว่าที่เองหายกันไปสิบกว่านาทีเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนที่สุดมันต้องมีพิรุธ คุณผู้ชมครับปรากฏว่าวันนี้
อืม
กลับมาตรงนี้ครับ เราไปเจอกับครอบครัวคุณการเพราะเมื่อกี้นี้คำสารภาพบอกว่าการถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
กิจเพิ่งพูดเมื่อตอนหัวค่ำเราไปเจอเพราะวันนี้ที่หน้าศาลจังหวัดฉะเชิงเทราครอบครัวของการคุณผู้ชมครับเขาเดินทางเพื่อจะไปขอยื่นประกันตัวเห็นบอกหลักทรัพย์ไม่พอแล้วยังไงต่อเม
ค่ะ คือเรื่องนี้เนี่ยครอบครัวเนี่ยบอกว่าได้นำโฉนดที่ดินมาแต่พอมีหลักทรัพย์ไม่เพียงพอตอนนี้นะคะทางพี่สาวเนี่ยก็เลยให้ข้อมูลกับบอกว่าทางญาติมีหลักทรัพย์แค่ไม่กี่หมื่นไม่พอก็เลยต้องไปหาหลักทรัพย์ในการเช่าเนี่ยคือต้องใช้เงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเพื่อไปเช่าหลักทรัพย์จำนวน แปดแสน บาทมาประกันตัวน้องคือตอนนี้ยังหาเงินไม่ได้ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะได้ประกันตัวน้องชายวันไหนค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะที่ครอบครัวเนี่ยได้ให้กับเราเอาไว้นะคะตอนที่ไปศาลเมื่อเช้าวันนี้เราได้พูดคุยกับพี่สาวของในการค่ะ
คุณผู้ชมครับและประเด็นก็คือวันนี้พอการเองเนี่ย
ค่ะ
กลายเป็นคนที่สำคัญที่สุดในคดีที่ร่วมจับมัดมือ
อืม
คือถ้าคุณผู้ชมจำได้
อืม ค่ะ
มันมีมุมที่น่าสนใจเนี่ยถ้าหลายท่านอาจจะลืมไปแล้วเนี่ยนะฮะ คือกรณีของการเนี่ยถ้าเมย์ยังจำได้คุณผู้ชมยังจำได้ การเนี่ยคือคนที่บอกไปกินเหล้ากับเพื่อน
ใช่
จำได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีหลักฐานเป็นวงจรปิดทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่รถของทางด้านไอ้เจ้ากิจเนี่ย
ไปส่ง
มันไปส่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ นี่อันนี้คือตอนที่ไปจอดด้านหลังทีมงานมีเพจอยู่ตัวหนึ่งสิบกว่านาทีอ่ะได้หรือยังฮะ
ใช่
เอาเพจตัวสิบกว่านาทีขึ้นมาประกอบด้วยก็ได้นะฮะ เพราะอย่างที่บอกว่าตอนที่ไปส่งทางฝั่งของการแท็บ
อืม
แล้วก็นิวลงหลังรถ ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะรถคันนี้จากตรงบริเวณด้านหลังอู่
อืม
กว่ามันจะวนออกมาด้านหน้าเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ใช้เวลาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ สิบหกนาที
อืม
ตามที่เมื่อวานนี้เราได้นำเสนอไป
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้สิ่งที่กิจกำลังซัดออกมาเนี่ย การจะลำบากแล้วการดันเป็นคนเดียวที่วันนี้ยังไม่ได้ประกันตัวออกมาด้วยคุณผู้ชมฮะคนอื่นออกหมดแล้วเนี่ยนะ
ใช่